จะทำอย่างไรจึงจะได้เมียคืน
มองเห็นเขาพา เมียหาย หลวงกล้ายืนใจแทบขาด ห่วงเมียนักแสนอนาถวันนี้ต้องอาจ ฝ่าฝืน ไอ้กล้าจำใจ ขอกลายเป็นโจรเพื่อจะไปปล้น เมียคืน
ไปแบบเปิดเผยก็ต้องกลัวคนในเมืองรู้ว่าตนเองคือหลวงกล้า
ลื่นเว้ย
ในที่สุดต้องปลอมตัวเป็นโจรไป
เรียกมา
รีบไปเร็ว
ชิงเมียคืนแล้วจะได้หรือไม่
หยุด รักตัวกลัวตายส่งพระนางมาเลยนี่มา
การแสดงกันต่อนะ
สิงหราชช่วยเราด้วยนะ
เจ้าไม่ต้องกลัว มาทำอะไรเจ้าไม่ได้หรอก
ช่วยเราด้วยนะ
เหล่านี้คือจรปนจีของที่เจ้ามีติดมา คือแม่นุชนา เรานี้ปรารถนา เอามาเอางานขอมาเอา จะขอแม่นางนั้นไปค้างสักคืน
อารักขาราณีกูไว้
ส่วนของอย่างอื่นไม่เอา
แค่มันใส่แว่นมาเราก็จำมันไม่ได้ใช่แล้ว ใครเนี่ย
เราคือมหาชน
เพราะมึงผิดกฎ ข้อกติกา ร้องบอกไอ้โจรป่ามึงเงาวะ
ไม่ให้มึงตาย
กูไม่ให้แน่แกเวงให้ทองกูให้แต่มาดีๆกูไม่ให้ ไอ้เดิน มา
อ้าวเฮ้
ฆ่ามัน
กู ตามมันไปไอ้เวรจะมาฆ่ากันเองซะแล้ว
ชนเปลี่ยนเรื่องทันไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เรื่องนี้ออกเยอะ
สู้กันไปสู้มาในที่สุดหลวงกล้าก็ได้โอกาสฉุดมาลินีหนีมาจาก สิงหราชแล้วจะเกิดอะไรขึ้นชมการแสดงกันต่อนะ
ไม่ปล่อย
พ่อโจร อยากได้ทรัพย์สินเงินทองสักเท่าไหร่บอกเรามาสิเราพร้อมจะมอบให้
ฉันไม่ต้องการ
ไม่ต้องการ
ทรัพย์สินไม่ต้องการจำกินจำไอ้ไม่ได้หรือไงฮะ
กลิ่นไออะไร มีแต่กลิ่นเหม็นสาบเหม็นสาของพวกโจรถอยนะสิ พ่อโจร
เมื่อคืนยังบอกว่าแม่พี่หลวงใส่น้ำหอมอะไรเนี่ย เหมือนหอมมาดามหอมชื่นใจ
ปล่อยเราไปเถอะนะ
นี่บอกเหม็นกลิ่นสาบ
เราขอร้อง
ฉันไม่ปล่อย ฉันฉุดมาทรัพย์สินไม่ต้องการ
ไม่ต้องการ
อยู่กันสองต่อสองกลางป่านี้คิดเอาว่าจะต้องการอะไร
2 ต่อ 2กลางป่า ไม่ลามก
คงจะคิดเหมือนเรา
พ่อโจร
ทำไม
ปล่อยเราไปเถอะเรามีลูกเรามีผัวแล้ว ขอร้องละ
เธอจะมีผัวมีลูกแล้วแต่ฉันปรารถนา ฉันอยากได้เธอเป็นเมีย ไม่ได้หรอกคุยอย่างนี้ตายฆ่าไปก็ตายเปล่า มันต้องมีการ ปลุกอารมณ์กันก่อน
โหใส่ใจมากเลยปลุกอารมณ์กันก่อน
ให้
ปลุกเป็นด้วยเหรอพรเทพ พูดเหมือนเก่งจังเลย
<laughs> ดูในวัดในวา มาถ้าว่าเธอดูถูกฉัน
ทำไม
ฉันจะบังคับให้เธอมากอดฉันเดี๋ยวนี้
ไม่มีทาง
จะกอดไม่กอด
ฉันไม่กอด
ดูเห็นไหมดาบกอดไหม ถ้าไม่กอดบอกได้เลยมิด
ไม่เลยเหรอ
จะกอดไหม
ไม่ฉันก็ไม่กอด
ไม่กอดแล้วเฮ้ย
กอดแล้วกอดแล้ว
ได้เลขอะไรล่ะ
ทำไม ก็ฉันก็กอดแล้วนี่ไงไม่เต็มใจหรือไง
นี่เกมเราก็อยากจะใกล้ชิดนางเอกก็กอดให้มันอุ้ยเนี่ยมันเหมือนมากอดต้นตะเคียนหาหวยอะ เธอกอดให้มันโอ้โห
ฉันกอดเธอเนี่ย มันก็บุญมากพอแล้วไม่พอใจหรือยังไงฮะ
ขนไม่ลุกเลย นี่มาคุณเธอไม่เต็มใจกอดฉันฉันจะบังคับไปเธอในเมื่อไม่อยากกอดฉันก็ดีถ้าได้เธอมาจูบฉันจะจูบหรือไม่จูบ
ไม่มีทางยังไงก็ไม่จูบ
ไม่จูบมิด
ไม่อีกแล้วเหรอ
จะจูบไหม
ไม่จูบ
ไม่จูบแล้ว
ไม่จูบแล้ว ฮะ
เธอมันเหลือเกินนะ ทำไม เห็นหน้าฉันเป็นกระโถนหรือไง
นี่ ฉันจะจามพอดี
ให้กอดก็ไม่กอด ให้จูบก็ไม่จูบ เพราะฉะนั้น ฉันจะให้เธอไปนอนบนแคร่ไม้แล้วเห็นไหม
จะดูถูกกันมากเกินไปแล้ว
ทำไม
ฉันอยู่ในเมืองนะฉันนอนสูงที่นอนสูง6 ศอก 7 ศอกนอนที่นอนฟูกสูงสักขนาดนั้น
โอ้ เดี๋ยวกลิ้งตกมาตาย
ฮะ
นี่แม่คุณ
จะให้นอนที่นอนแคบแบบนี้
ใช่
ฉันนอนไม่ได้
เธอเคยนอนที่นอนหง5 ศอก 6 ศอก
ใช่
นอนแคร่ไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าหากเธอนอนไม่ได้แล้วก็บอกได้เลยมิด
มิดอีกแล้วเหรอ
ใช่
ไม่กอดก็มิด ไม่จูบก็มิด เอาวะ ตัดสินใจไปเลยเก๋ ในเมื่อมันจะมิดแล้วเราก็ให้มันมิดไปเลย ดูซิว่ามันจะมิดจริงไหม
แม่ พี่น้องดูนะ
เดี๋ยวถ้าไม่มิดนะเป็นพยานด้วยนะ
หาพยานด้วยกูเอาวะ จะ60แล้วจะได้เงินคนแก่แล้ววันนี้มึงตัดสินใจแล้วลูกเอ้ย ดูที่ขนาดว่า บังคับแค่นี้ก็ยอมทำทุกอย่างแต่ถ้าไปกับสิงหราชอีกคนใจร้ายแบบนั้นจะเหลือไหมนะฮะโอ้โหแม่คุณ
อะไร
ฉันให้เธอนอนหงาย
ก็ฉันจะนอนคว่ำมาทำไมอ่ะ
ให้นอนหงาย
นอนคว่ำ
ตามใจ รุ่นนี้แล้วข้างหน้าข้างหลังได้ผลเท่ากัน
นี่ เอาเลยพ่อโจรอยากจะฆ่าฉันฆ่าเลย
มาลีนี
หลวงกล้า
ใช่
นี่เธอเองเหรอ
จะไป กับสิงหราชจริงๆเหรอ ลูกเราอยู่ที่วังนู่น ดูที่ลูกในท้องใกล้จะคลอดแล้วนะ7 เดือนกว่าแล้ว ถ้าเธอจะทิ้งพี่ไป พี่จะอยู่ยังไง
ฉันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันไปเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเพื่อยุติสงคราม ฉันคิดว่าเธอน่าจะเข้าใจฉัน หลวงกล้า
มาลีนี
เข้าใจเมียนะ
เธอไปเพื่อสงคราม
ฉันรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะ
เอาพอกันที เลิกกันที เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ใจน้องมีคนเสนอ เธอก็ตอบสนอง หัวใจของน้องเป็นไฉน
เมียนั้นนึกกลัว ใจผัวหลวงกล้า แช่ยืนผวา หวาดหวั่น ว่าลูกในท้อง เป็นของพี่ท่านพี่ยาหุ่นหาย ใจหาย
งั้นเอาอย่างนี้ ดีไหมน้อง
ฉันทำอะไรล่ะบอกฉันมาสิหลวงกล้า
พี่ขอพาท้องเอาลูกที่ทำ
หลวงกล้า
กลัวเด็กที่จะเกิดมารับกรรม เพราะความระยำของผู้ใหญ่
อย่านะ
ขอพาเอาพระเอก
หลวงกล้า
เด็กอ่อนกันเสียก่อน เมียไกล
ใจเย็นก่อนนะ
เธอไปได้แต่ตัว
และเมื่อเมียยืนยันว่าจะไปด้วยทุติหลวงกลางทนไม่ได้คว้ามีดมาจะผ่าท้องเอาลูกออก
แต่ลูกของฉัน เธอเอาไปไม่ได้ มาลีนีเธอเอาไปไม่ได้ ปล่อยนะ
อังกาบก็มาขวางเอาเข้าไว้
มีสติหน่อยสิ
เขาจะไปแล้ว
แต่องค์หญิงก็ไม่ได้เต็มใจไป ใจเย็นๆก่อนนะลูกก้า องค์หญิง หม่อมฉันรู้ว่าองค์หญิงไปเพื่อชาติบ้านเมืองแต่ ไม่ว่าองค์จะอยู่หรือจะไปไอ้สิงหราชมันก็ต้องยกกองทัพมาย่ำยีเมืองเราอย่างแน่นอนตอนนี้รวบรวมกำลังมาช่วยเสด็จพี่ไม่ดีกว่าเหรอ
ขอบคุณที่เตือนสติเพียงกา หลวงกล้า
มารินี
ฉันจะไปกับเธอ
จริงนะ
เมื่อเราพร้อมยามเดินค่อยกลับมาช่วยเสด็จพี่กัน
เหตุการณ์ครั้งนี้ ข้าจะรีบหาทางช่วยแหวนพระพิโรธองค์นี้เก็บไว้ให้ลูกที่วัดด้วยหากแม้เราไม่ตายคงได้เจอกัน
ชายคนโตของท่านฉันจะดูแลท่านเป็นอย่างดี
ลูก ดูแลด้วยนะ
องค์หญิงระวังพระครรภ์ด้วยนะแม่คะ ดูแลพระครรภ์องค์หญิงด้วย
ข้าพเจ้าลาก่อน